กดเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็อยู่กันในช่อง นัทฟรีเดย์ นะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับ ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วย ก็วันนี้ก็จะมารีวิวสปริงโหลดนะครับ ที่ผมไปใส่มานะ เป็นของ Tein นะครับขวดสีเขียวก็ ผมจะมาเล่าถึงตอนที่ผมใส่มา แต่ยังไม่ได้อัดน้ำมันโช๊คแล้วก็ตอนอัดน้ำมันโช๊คนะครับ คือ feeling มันจะต่างกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับที่ใส่มาก็จะเป็นเอ่อเป็น Tein ขวดสีเขียวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะ สูงนะครับก็จะประมาณ สองนิ้วสองนิ้วสอดหลวมๆเลยนะ ก็ประมาณสองนิ้วสอดนะครับหลวมๆนะครับ ประมาณนี้ ด้านข้างล้อหลังนะครับ ส่วนล้อหน้าล้อหน้าก็จะอยู่สองนิ้วนะครับสองนิ้วแบบว่า เหมือนพอๆข้างหลังครับ แต่ว่าหน้ามันจะรู้สึกว่าจะเตี้ยกว่าข้างหลังนิดนึงนะครับ ส่วนข้างในก็ เอ่อเห็นไหมเอ่ย feeling นะครับ ตอนแรกที่ผมไป เปลี่ยนสปริงโหลดมานะ แต่ว่ายังไม่ได้อัดน้ำมันโช๊คนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันก็น่าจะพอแล้วนะ แค่อยากจะให้รถมันเอ่อเตี้ยลงมานิดเดียวแค่นั้นนะครับ ก็พอใช้ไปสักพักนะครับ รู้สึกว่า บางจังหวะแม่งนิ่มนิ่มกว่าโช้คเดิมอีกเอ้ยนิ่มกว่าสปริงเดิมอีกนะ มันไม่รู้ผมพูดไม่ถูกแต่ว่า ผมว่ามันนิ่มๆเด้งๆอะครับ แล้วก็ รถจะ โยนนะ ในช่วงความเร็วประมาณร้อย สามร้อยสี่มันรถมันจะยก แต่ว่าผมก็ได้ไปแก้ปัญหานะครับ โดยการ ไปอัดน้ำมันโช๊คนะครับ ผมก็ไปอัดน้ำมันโช๊คมาก็ ถูกๆครับ ราคาก็ตก เอ่อคู่ละพันนะครับ ก็ทำมาหน้าหลังนะครับ ก็สองคู่นะครับ หน้าหลัง พอหลังจากทำออกมาแล้วปุ๊บ เห็นผลชัดเจนเลยครับ ก็คือ รถนิ่งขึ้น นิ่งขึ้นมากครับ นิ่งขึ้นมากเลย แล้วก็ เอ่อ การ โยกเวลาเรายังไงอะเราเจอทางแบบไม่ดีนะครับรถจะแบบ หนึบๆเลย คือมันจะ ไม่โยนไม่อะไรเลยนะครับ ก็ช่วงความเร็วประมาณ ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ก็ ก็จะดีกว่าเดิมที่ยังไม่ได้อัดน้ำมันโช๊คนะ มันก็จะดีกว่า ผมว่าดีกว่ามากเลยนะครับ ตั้งแต่อัดน้ำมันโช๊คมา แต่ครั้งแรกที่ออกจากร้านคือจะเห็นผลชัดเจนเลยครับว่าแบบรถ feeling การขับมันมันรู้สึกแบบว่า ขับง่ายขึ้น เวลาโค้งเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่โยนนะครับ แล้วก็แข็งขึ้นไหม ถ้าถามว่าแข็งขึ้นไหมก็ ผมว่ามันก็แข็งขึ้นอยู่ครับ แข็งขึ้น แข็งขึ้นพอ แข็งขึ้นเลยอ่ะอ่ะ แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ไปดีเหมือนพวกสตัดอะไรเงี้ย มันก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าราคากับสตัดกับสปริงโหลดอัดน้ำมันเนี่ย มัน คนละอย่างกันนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ อันนี้ก็ทำคลิปมาไว้ให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่เอ่ออยากจะเปลี่ยนสปริงโหลดนะครับ แล้วเราก็อยากรู้ว่าเปลี่ยนสปริงโหลดแล้วต้องอัดน้ำมันโช๊คไหมนะครับ ก็ ถ้าเกิด ไม่อยากจะ ทำอะไรกับโช๊คนะ ก็ผมแนะนำให้ เปลี่ยนสปริงโหลดอย่างเดียวก่อน แล้วก็ไปขับดูก่อนนะครับว่าเอ่อ มัน มันถูกใจหรือเปล่านะ แต่ว่าทุกครั้งนะครับที่ถอดโช๊ค นะครับ ต้องทำการเอ่อตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้มาสรุปให้สั้นๆนะครับ ก็คือใครที่อยากจะโหลดนะครับ แต่ว่า ด้วยงบประมาณนะครับที่ประหยัดนะครับ แค่จะเปลี่ยนแค่สปริงโหลด แล้วก็ อยากรู้ว่าเปลี่ยนสปริงโหลดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ผมสรุปให้ว่าเปลี่ยนสปริงโหลดมาแล้วนะ อยู่ที่ยี่ห้อของสปริงนะครับ ว่า ใช้ไปแล้วมันจะแข็งเด้งขนาดไหนมันอยู่ที่ยี่ห้อสปริงนะครับครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เอ่อคอมเมนต์ได้นะครับใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ เอ่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะโหลดแล้วก็มีงบที่ประหยัดนะครับ อยากจะเปลี่ยนแค่สปริงโหลดนะครับ แล้วก็ อยากจะรู้ว่าเปลี่ยนสปริงโหลดแล้วต้องอัดน้ำมันโช๊คไหมจริงๆมันไม่ต้องอัดก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมผมมันผม เอ่ออยากให้รถมันกระฉับกระเฉงหน่อยก็เลยไปอัดน้ำมันโช๊คมานะ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ